เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะครับ อย่าหลงเชื่อคนง่ายนะครับ หญิงวัย ห้าสิบแปด ปีทำทีเข้าไปตีสนิทกับเจ้าของบ้านนะครับ พอรู้ว่าเจ้าของนี้ไม่อยู่ ยกเขาเนี่ยได้เงินไปกว่า สี่ ล้านบาท แต่ว่าตอนนี้ถูกจับได้พร้อมกับพวกอีก สี่ คนแล้วนะครับ ลงสนามข่าวนี้พร้อมๆกันครับ
ยายไม่มีเงินรักษาตัว
คุณยายป่วยเป็นโรคอะไร
เป็นเบาหวานแห้งแล้วก็เป็นโรคหัวใจก็เป็นกรดไหลย้อน
อืม แล้วปกติคุณยายทำงานอะไรอะ
แต่ก่อนนี้แฟนรับเหมาแล้วแฟนตาย
นางบุญเรือนธงศรีอายุ ห้าสิบแปด ปี ระบายความรู้สึกในใจด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า และเสียงที่สั่นเครือ ถึงเหตุที่ทำให้เธอต้องตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาฐานร่วมกันลักทรัพย์ ในเคหสถาน เขตพื้นที่ตำรวจภูธรพานทองจังหวัดชลบุรี นางบุญเรือนยอมรับว่าเธอทำหน้าที่สืบหาข้อมูลว่าวันและเวลาใดที่บ้านเป้าหมายจะปลอดคน โดยอาศัยความสนิทสนมคุ้นเคยพูดคุยกับผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านดังกล่าว จนทราบถึงห้วงเวลา ให้พรรคพวกเข้ายกเค้า แลกกับเงินส่วนแบ่ง สามหมื่นหกพัน บาท
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่อยู่บ้าน
ก็พอดีวันนั้นไปซื้อของเขา จะไปซื้อข่าตะไคร้เขา แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องมานะ วันแม่
ขณะที่ทรัพย์สินซึ่งถูกขโมยไปประกอบด้วย สร้อยคอทองคำ เข็มขัดทอง สร้อยข้อมือ แหวนทอง สร้อยสังวาลฝังเพชร และเครื่องประดับอีกจำนวนมาก รวมถึงพระเลี่ยมทอง พร้อมปืนอีกหนึ่งกระบอก มูลค่ารวมกว่า สี่ ล้านบาท เจ้าของบ้านผู้เสียหายยอมรับว่านางบุญเรือนมักจะมาพูดคุยกับผู้เป็นแม่เป็นประจำ กระทั่งก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน ได้พูดคุยกันในเรื่องที่ครอบครัวจะไปทำบุญในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง สิงหาคมเมื่อกลับมาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็พบว่าทรัพย์สินถูกรื้อค้น จนกระจัดกระจายทั่วทั้งบ้าน
เปิดประตูมานี่ตกใจมากค่ะของในบ้านทั้งตู้ทั้งลิ้นชักกระเป๋าแค่กระเป๋าเราเก็บกระเป๋ากระเป๋าถือเนี่ยถูกรื้อค้นกระจุยกระจายทั้งหม้อทั้งกะละมังที่เก็บไว้ในบ้านพวกอะไรปกหม้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารื้อทุกทุกซอกทุกมุมหมอนเสื่อรื้อออกมาหมดขนาดหนังสือค่ะหนังสือที่เก็บไว้
คือคนทุกสิ่งอย่าง
ก็ก็จะรื้อสลัดออกมาพอดีแม่มีมีเงินด้วยเก็บเงินไว้เป็นใส่ซองมาเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ ใส่ซองไว้เขาก็รื้อเอาไปหมดเลยแล้วก็เงินที่แบบลูกเก็บไว้ไปโรงเรียนก็จะอยู่ในกระเป๋าในห้องเขาก็เก็บรื้อไปหมด
ตำรวจเปิดเผยว่านอกจากหญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี โจรยกเค้ารายนี้ยังคงมีผู้ต้องหาอีก สี่ คน คือนายสมหมายพงษ์ประยูรถูกควบคุมตัวแล้ว ส่วนนายสมบัติอยู่เจริญหรือว่าแป๊ะ นายสายันเมฆฉาย และนายเล็กไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง อยู่ระหว่างการหลบหนี เบื้องต้นนายสมหมายให้การปฏิเสธรู้เห็น โดยทำหน้าที่ขับรถขนทรัพย์สินตามคำว่าจ้างของนางบุญเรือนเท่านั้น
ไม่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 รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาจะใช้ให้ไปทำอะไร
ไม่รู้ครับ
ใครเป็นคนมาว่าจ้างพี่คุณยายหรือว่า
พวกเอ่อคนที่ชื่อแป๊ะครับเขามาว่าจ้างผม เรียกตามคุณยาย
สวนทางกับคำให้การของนางบุญเรือนที่ยืนยันว่ารู้จักกับนายสมหมายครั้นสามีซึ่งยังเป็นผู้รับเหมายังมีชีวิตอยู่และนายสมหมายยังคงเป็นผู้ติดต่อชักชวนผู้ต้องหาที่เหลือให้มาร่วมลักทรัพย์อีกด้วย
แล้วไปรู้จักกับเขาพวกเขาได้ไงอ่ะ
ก็รู้จักแต่แต่นักเขียวเนี่ยแล้วนักเขียวเขาก็ติดต่อมากันเขารู้จักกับคนชื่อแปะ
ตำรวจจึงเตรียมสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิดและพาทรัพย์นั้นไปหรือรับของโจรทีมสนามข่าวเจ็ดสีรายงาน
อืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่างเลยนะคะแหมอยู่ข้างบ้านกันพูด
ครับ
ครับ
คุยกันตีสนิทนะคะก็ไม่คิดว่าจะพาโจรเนี่ยมายกเข้าบ้านไปได้โอ้โหกว่าสี่ล้านบาททีเดียว
มายกเขาเลย